ขายปลีก
ใช่
ไอ้ขายปลีกอะผมรู้แต่ผมอยากรู้ว่าที่มาของมันต้นต้นเหตุจริงๆมันมีแหล่งข่าวแจ้งว่าเดี๋ยวนี้พวกเขามีเรือเองจ้างไต้กง
ไม่ไม่เคยเห็น
ยังยังไม่เคยเห็น
ยังไม่เคยเห็นเพราะว่า
พี่ชื่ออะไรนะพี่ขอโทษ
สมมุติก็ได้ค่ะ
สมมตินามสมมติจะได้เรียก
เล็กๆก็ได้ค่ะ
พี่อะไรพี่หนวด
พี่ชื่อกายครับ
พี่กาย
อ่าพี่กายนะคะ
พี่กาย พี่กายแล้วส่วนมากคนที่มาค้าแรงงานนี่ก็เป็นต่างด้าวใช่ไหม
อ่า ถ้าเป็นแรงงานน่าจะเป็นต่างด้าว ถูกกฎหมายครับ อ่า
ฮัลโหล
อืมนะคะ
อยู่ตรงนี้เลยตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
สะพานปลา
สะพานปลาเนี่ยตรงที่เขาขายปลา เขาปิด อ่าอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่านะคะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็กำลังเอาปลาขึ้นจากเรือ แล้วก็
สะพาน
กำลังจะเอาปลาไปส่งลูกค้านะคะ ส่วนแรงงาน
โอเคพี่กาย
ที่ทำอยู่นะตอนนี้ก็ถูกต้องตามกฎหมายเนาะส่วนเรื่องร้องเรียนนั้น ไหม มีบรรยากาศกันเลยนะคะ ดูบรรยากาศกันไปไปไกลๆดูบรรยากาศไกลๆกันนะคะ มีกบน้ำแข็งด้วยนะเออเพื่อเพื่อให้ความสดของปลายังคงอยู่นะคะ ก็มาถึงแล้วนะ แพปลาปัตตานี ไม่ได้ไม่ได้พูดอย่างเดียวนะ มาจริงด้วยไม่ได้พูดอย่างเดียวนะคะ คุณเต้ไม่ได้พูดอย่างเดียวแล้วทีมงานก็ลงพื้นที่จริงนะเออทีมงานลงพื้นที่จริงนะคะ ใต้ฟ้าเดียวกันค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ตอนนี้ก็กำลังกำลังขนย้ายปลากันอยู่นะ แต่ว่าตลาดค้าปลีกข้างบนเนี่ยก็คือตอนนี้คือเวลามันปิดแล้วนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ การพูดคุยการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะคะ ที่เป็นเจ้าของในส่วนของการนำปลาขึ้นมาแล้วก็เพื่อส่งจำหน่ายนะคะ ทำให้เราได้ได้ข้อมูลแล้วก็รับทราบรายละเอียดต่างๆนะคะ ที่มันถูกต้องนะคะ เราก็ต้องลงคุยกับคนในพื้นที่จริงๆนะคะ คุณเต้ก็ทำการพูดคุยนะคะ โอเค โอเคนะคะ บรรยากาศสวยงาม เนาะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะ อยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะ แล้วก็เอาเอาปลาขึ้นรถเพื่อทำนำส่งเนาะร้านค้าหรืออะไรก็แล้วแต่ ปลาสดๆกลิ่นไอทะเลจริงๆบอกตรงๆอืม กลิ่นไอทะเล
ไม่เดือดร้อนเพราะตรงนี้มันเป็นสนามยิงปืน
อืม
แล้วเขาก็เหมือนเอาอาวุธอะ มาโชว์อะไรอย่างนั้น
เอามาโชว์
แล้วเราก็เลย
มากลาง
อ่ามากางอ่ะเหมือนแบบคอยข่มขู่คนไทยที่เข้ามาซ้อมยิงปืนอะไรต่ออะไร
อืม
จากพม่าใช่ไหม พม่าที่ไหน เมียวดี เมียวดีหรือทวาย ไม่เข้าใจอ้าวมาแปลภาษา
เอามาดู มาใช้โทรศัพท์กันแล้วเดี๋ยวนี้
อ่ะ เรามาจากที่ไหน
เริ่มแปลภาษาแล้ว นี่เป็นผู้หญิงนะ
เมด้านาลาเล
မြောက်ဦး
ยาอู้
မြောက်ဦး
เมียวอู้ไม่ใช่เมียวดีเมียวอู้ เมียว
ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจไม่ต้องวิ่ง
ไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่ตำรวจ
လုပ်ငန်းလုပ်တယ်ရှင်
อ๋อ
อ๋อมาทำโรงงาน
ทำงาน
โอเค
ทำงาน
โอเค ไม่มีอะไร
นั่งต่อเลยนั่งต่อ
นั่งต่อนั่งต่อนั่งต่อ ฝากแชร์หน่อยทุกคน โอ้ เยียบเลย อ๋อนี่หมดเลย ที่ทุกคนเห็นครับข้างซ้ายผมทั้งหมดเลยนะ เปล่าครับ
เก้า
การสวัสดิการดีเอาสวัสดีครับสวัสดีครับมามา
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เต็มเลยสวัสดีครับสวัสดี
พี่ใจพี่ใจ
เป็นไงมั่ง
ก็
นะ
อ๋อ
มีอะไรก็พูด
เอางี้พี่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 เตือนพวกเองนะในฐานะที่เราก็เข้ามาอยู่ในแผ่นดินไทยแล้วนะเราไม่อยากให้ตั้งก๊กตั้งแก๊งไปรังแกคนไทยนะ โอเคไหม
ตอนนี้ที่นี่
ถ้าจับมือแล้วทำไม่ได้พี่มาอีกรอบนะโอเคป่ะ
อันนี้รถผม
บายรับปากก่อนจับมือแล้วโอเคป่ะเออ
แกงเราไม่รู้เราอยู่ทะเลตลอดอ่ะ
อ่าอยู่กันดีไม่เรารู้เรารู้อยู่คนไทยเราอยู่ยังไงนะที่นี่นะเราบอกแล้วเราอยู่กันต่างคนต่างทำงาน
เราอยู่ทะเล อ๋อเอาทะเล เออ เออนะก็อย่าไปรังแก
อ๋อ
คนของคนไทย
อ๋อพี่
สวัสดีครับ ก็ขอขออนุญาตมาพูดพูดคุยด้วยนะพูดคุยวันนี้เรามาพูดคุยกันนะแต่ก็อยากจะให้
ใช่ใช่
ในที่เกาะเลยคนดังไหมคนดังไหม
ดูตลอด
ดูฮะ
คนดังไหม
ดูอยู่
ดูดูอยู่นะ เราก็บอกว่าเอออยากจะเห็นจังมา
มาแล้วนี่ไงเห็นแล้วนี่ไง
ได้ยินข่าวที่ปัตตานีจะมาจะมา
อ่า
วันก่อนคิดอยู่
แสดงว่าข่าวหลุด
อ้าวแล้วรู้ได้รู้รู้ได้ไงรู้ได้
ที่เขานั่นแหละ
อ้าวพี่เต้ทำหลุดเองเหรอ
พี่กุ้งของพี่กุ้งนะ
เราดูไม่เราดูอยู่ตลอดไง
ว่าเราจะมาใช่ไหม
แสดงว่าผิดที่พี่เต้แล้วแหละ
ใช่ ต้องถ่ายรูปสักหน่อยแล้วมั้ง
เอาถ่ายถ่ายดิถ่ายถ่าย
มา
ถ้าต้อง
ถ่ายถ่าย
แสดงว่าผิดที่พี่เต้แล้วแหละ
ย้ายอย่าแม่ ไม่ต้องคอยต้อง
เอามามามา
ให้มา
มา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 
กินน้ำก่อนก็ได้
เอามา
อ่ะกินน้ำกินน้ำ
เออโอ้รู้เลยเต็มด้วยเว้ยเต้อาชีวะ
พี่เต้อาชีวะมาแล้วถ่ายรูป
อันนี้ถ่ายในร่มถ่ายในร่มหนึ่งถ่ายในร่ม
ไม่เป็นสีแดงก็บ้าน
ไม่มาเต้อาชีวะนี่เล่นยูโดด้วยนะเพราะเขาบอกว่า
ยูโดยูโดตลอด
ดู อ่าแล้วอย่างนี้เห็นหน้าได้ไหม
พี่พี่พี่ก็ถ่าย
เห็นหน้าได้ไหม เห็นหน้าได้ไหม เห็นหน้าได้ใช่ไหม อ่า
นี่นะให้เห็นหน้าได้นะครับ
มาตีเข้าไปใกล้ดิเออเนี่ยให้เขาถ่ายให้ นี่ เอฟ ซี หรือแฟนคลับของเต้อาชีวะ
นี่เป็นกลับใช่ไหมนี่เป็นกลับใช่ไหม
พี่น้องเนี่ย
เพิ่งรู้แรงงานข้ามชาติ
นี่คือโรงเรียนเขา
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็คุย
คือโรงเรียนของเขา
คุยกันนะก็ก็ดีแล้วให้เขามีการเรียนรู้เนี่ยมันดีนะการเรียนรู้มันดีแต่ต้องให้มันถูกกฎหมาย
อืมใช่อันนี้คือ
ให้มันถูกกฎหมาย
อันนี้คือถูกที่เขาก็มาเรียนกันอ๋อเขามาเรียนผมอันนี้คือถูก
อันนี้เขาเรียกว่าถูกกฎหมายนะ
มาเรียนอะไรนี่
เราก็ไม่ได้ว่านะครับ
ไอ
ศาสนาของเขา
้โจ๊ก
อ๋อ
ครับผมครับผม
โจ๊ก ถ้าเราดูแลส่วนนี้เราก็ต้องเข้ามาคุยกับผอหน่อย
อันนี้คือสถานที่มาเรียนศาสนาของ
อ่า
ว่า
ชาวพม่านะพม่านะ
ครูก็อยู่แต่
ครูคนไทยใช่ไหม
ใช่
บอกเขาบอกว่าถ้าเรารักเขารักเด็กรักเด็กจริงนะ ต้องสอนภาษาไทยเพราะพวกนี้ต้องอยู่ในผืนแผ่นดินไทย เข้าใจไหมเนี่ยเจดีย์ชเวดากอง
อ๋อนี่จำลอง
ที่เขาที่เขารักเคารพอ่ะ
ใช่เนี่ย
เขาจำลองนะ
นี่นี่เขาก็จำลอง
เขาจำลองขึ้นมา
จำลอง
เจดีย์ชเวดากองนะทุกคน
จำลองนะ
จำลองนะ
เขามาสร้างไว้
นะเราต้องไปคุย
ชเวดากองนะจำลองนะครับจำลองนะครับ
โอเคสอน
ที่อ่าชาวเมียนมา
ไปต่อที่อื่น
เคารพ
แล้วมีอะไร
สักการะกราบไหว้นะครับ เป็นเป็นเจดีย์นะครับ
ย้าย
ใช่ใช่ตอนเช้าด้วย
อืมอืมนะ เอาเป็นว่าให้ให้ให้เขาเคารพเคารพในชาติ
ไปกินข้าวดีเหรอ
นะ
มาเข้ามา
อ่ะ
ประเด็นแรกที่เห็นนะของของพื้นที่นี้วัดนี้นะ คือหนึ่งเนี่ยเขามีศูนย์การเรียนรู้อย่างเงี้ยถูกต้องคือการให้การเรียนรู้อ่ะที่มันถูกต้องอ่ะเรายินดีเราไม่ว่า แต่สำคัญนะ
ครับ
อย่าสอนเด็กภาษาพม่า
ครับ
เพราะอะไรรู้ไหม
ครับ
เด็กมันต้องอยู่บนผืนแผ่นดินไทยและมันต้องอยู่กับสังคมคนไทย และมันเหมือนพ่อแม่รังแกฉันน่ะ
ครับ
ทำให้เด็กเขาไม่รู้ภาษาไทยเลย นี่แหละคือสิ่งที่พี่ต้องบอกว่าเราต้องเน้นภาษาไทยเป็นหลัก นะหรือว่าจะเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษารอง
ครับ
ไทยต้องหลักอังกฤษต้องรองพม่าเนี่ยให้พ่อแม่เขาสอนเอง
อ่า
ไม่ต้องครูไม่ต้องมี ความรู้ความเห็นเลยเพราะครูไม่ไม่ไม่สามารถทำอาชีพครูได้นะผมบอกให้นะศูนย์การเรียนรู้นี่เดี๋ยว ผมจะตรวจสอบนะแล้วก็ถ้าไม่แก้ไขเรื่องการสอนนะ เดี๋ยวพี่จะบอกเองนะเดี๋ยวให้เอาเจ้าหน้าที่เข้ามา เพราะว่าเมื่อกี้พี่ไปดูแล้วตาราง
ตารางมีภาษา
กระดงกระดานแม่งไม่มีภาษาไทยสัก
ใช่ใช่ภาษา
ใช่ไม่มีภาษาไทยเลย
แผ่นเดียว เออแล้วมันไม่ได้เพราะว่าเด็กมันจะโดน
แต่ว่ามันมีครูทั้งหมดผู้ชายสองคนก็ผู้หญิงหนึ่งคน
เด็ก
ลื้อครับลื้อแน่นอนครับลื้อ
เด็กมันจะโตขึ้นมาบนสังคมที่เขาเรียกว่าสังคมพลเมืองชั้นสอง
ใช่ครับ
เข้าใจไหมคือถ้าเรารักเด็กรักลูกเขาจริงอ่ะเขาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยใช่ไหม
ต้องเรียนรู้
เราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมของคนไทยนะไม่ใช่เรียนรู้วัฒนธรรมของเมงกะลาบา
ทำครับทำ
เข้าใจไหมคือเนี่ยมันคือปัญหา เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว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 มามามานั่งวางแผนกัน
ได้ครับ
นะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเขาเขารักในในวัฒนธรรมเขาเราไม่ห้าม
อ่าเนี่ย
แต่จริงๆเขาต้องอยู่บนผืนแผ่นดินไทยเขาต้องเรียนภาษาไทย
เราไม่ห้ามนะเรื่องวัฒนธรรม
ใช่
ไม่งั้นมึงเดินไปตลาดโตขึ้นเด็กแม่งโตขึ้นเดินไปเที่ยวตลาดมึงฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
โอ้ยตอนนี้ก็อยู่ในงานทุกคนเดินผ่านมาก็พม่าหมดเลย
ใช่ต้องภาษาไทยเท่านั้นครับ
พม่าหมดเลยเดี๋ยวตอนเย็นพี่จะได้เห็นแต่เดี๋ยวว่าไปไปไปเดินดูในศาลเจ้าแม่แล้วพี่จะได้เห็น
งานไหน อ่า อ่า อ่าอ่าแม่งตีนแตกแน่เลย
ครับผมเดินพอได้เดินพี่
พอได้เดินนะเออ
ครับผม
เอ๊ะ
ไป
ไม่มันเป็นของของวัดวัดเขาอนุมัติมันเป็นงบประมาณของของของพวกเนี้ยเขาเรียรายกันเอง
ครับของเขาเอง
เออ ก็มันอยู่ที่เจ้าวาดไง
แต่นี้ตอนนี้หมู่บ้านตรงนี้คือพม่าหมดเลย เพราะคนไทยมีบ้างไม่ไม่มาก
เออ
ผมจะพาเข้าดูตั้งแต่ตอนแรกเลย
มาไปดูร้านค้าหน่อย
ไปไป